เอาจริงๆอยากได้ปีกนะ <laughs> เราต้องไปหาปีกกันแล้วว่ะน้ำมันเหลือ13ได้ไปลุยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเพอไปท้าทายมันแล้วอ่ะหยุด พีซพีซแป๊บหนึ่ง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 สักครู่สักครู่โอ้โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วขอกินก่อนขอกินก่อนขอกินก่อนโอเคมาพร้อมไปมองหน้ามันตอนไหนอะเรียบร้อยถ้าเรามีบล็อกเหลือเยอะเราก็ดงเดินก็ได้นะเออยังไม่หมดอีกเหรอ เคลียร์ อีกแล้วเหรอถามจริงเบื่อหน้าโอ้ my god กินเลยกินเลยกินก่อนกินก่อนลงน้ำลงน้ำลงน้ำใช่ลงน้ำก่อนวู้ ชามันยังยอมเดินมาในน้ำด้วยอ่ะเพื่อฆ่าเราอ่ะพวกนี้นี่มันสุดยอดเดินทางเลยไปหา End City ไปทุก End อ่ะไม่พิมพ์ว่า End อ่ะในเข็มทิศอ่ะแล้วก็ End ไหนก็ไปทุก End อ่ะ End City ยาวๆทางนู้นโล่งๆไม่มีอะไรขวางกั้นเราได้ทั้งนั้นเข้ามาเลย shulker box ลงพร้อมปฏิบัติการลุยลงข้างล่างดีกว่านี่ยาอะไรอ่ะ heal potion ไม่เอาแล้วกันนี่ไงอุ้ย อุ้ยชาไหนปีกนี่ไงได้แล้วได้ปีกแล้วอยากทำปีกสุดๆเลยตอนเนี้ยอุ้ยรองเท้าหมวกชุดเกราะของฟรีก่อนจะทำอะไรก็ตามแต่ทำปีกก่อนเลยเพื่อ save เพที่สุดไม่งั้นแล้วก็น่าจะมีช็อตร่วงแน่ๆแล้วก็สูญสลายหายไปหมดเฮ้ยแต่ปีก Nether Star เท่มากปีก Nether Star เท่มากแต่ก็ต้องฆ่าไอ้ <laughs> Wither ไว้ก่อนไว้ก่อนเราปีกง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับงี้ใช่ไหมปีกแล้วก็แถบนี้2พร้อมกันนี่แล้วก็ปีกนี่เยี่ยมบินได้เลยไหมเยี่ยมโอ้โหหลังจากนี้คือแบบสบายแล้วจะไม่มีการตกแล้วด้วยเจ๋งสุดๆสบายแล้วสบายแล้วเดินทางต่อได้เลยแต่ก็ยังมีเจ็บอยู่บ้างนะเราตีพวกนี้ไปด้วยเราจะทำกล่อง เป็นกล่องพกไปเลยเจ๋งสุดๆเราน่าจะควรพอแล้วมั้งตอนนี้ทำได้เท่าไหร่6กล่องเลยนะเราไปที่อื่นต่อแล้วกันเนาะเรามีหลายที่ต้องไปเยอะแยะไปหมดเลยอะ End Village ไหมล่ะลองไปดูดีกว่าว่า End Village เป็นยังไง 1,500 1,700ไปลุยเราแบบสบายมากอะมีปีกแล้วอะไม่ต้องใช้เครื่องบินอีกต่อไปเอ้ยเดี๋ยวผิดทางมันเนี่ยผิดทางนี่หว่าทางนู้น <gasps> แป๊บเดียวเองเหลือ600แล้วอะบินไวสุดๆอะสถานที่ใหม่ว่ะ พร้อมกับเมืองหมู่บ้านมีอะไรให้รู้ป่ะที่เนี่ยอยากรู้จังเลยขอของดีๆเนี่ย แบบดีๆเลยอุ้ย อุชอุชอุช what the heck อะไรอ่ะอันนี้แหละ พิเศษอีกแล้วเหรอ พิเศษอีกแล้วนี่หุย อัปเกรดปีกว้าว อัปเกรดปีกได้ด้วยแต่เราปีกมันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วทะลุไปแล้วอะไปหนึ่งนะ <laughs> ต้องไปหาปีกใหม่แต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะมีอาหารมีพวกนี้ อุ้ยอันนี้ของกินว้าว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 สัมผัสได้ว่าของนี้เป็นของดีมากแน่ๆเป็นหมู่บ้านแท้ๆ แต่ไม่มีวิลเลจเจอร์สักตัวเดียว เงียบเหงาเหลือเกินแต่จริงวิลเลจเจอร์มันจะมาอยู่อะไรที่หมู่บ้านนี้แหละเนาะ ไป ที่อื่นต่อ อย่าบอกนะบินมันเสียแบบอาหารด้วย ชัวร์ป้าบ บินแล้วอาหารเสียด้วย ไหนอ่ะ อ๋อนี่นะ End Tower เป็นที่อย่างนี้นี่เอง What the heck มีเวตนอยู่ด้านบนด้วยเห็นแบบๆแล้วก็มีอะไรอ๋ออือจออืออืออือ อะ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 ขี้โกงว่ะ ตีแล้ว warp เราไปมั่วตัวหมดเลย อึชอึชส่วนข้างบนนี้ไม่มีที่ขึ้นจริงอ่ะ นี่ไง ข้างบนนี้มีของ เปิดกล่อง มีอะไรดีๆไหมก็ของดีนะ ไม่ได้แย่เลยแหละ ส่วนใหญ่เป็น smithing ทั้งนั้นเลยล้วนๆเลย ไอ้นี่มันชื่อยาวจังเลย อะไรสักอย่างนะ Endscape เออ Endscape มันเป็นที่ยังไงอะแต่ว่าไกลมากอะ6,500เลยนะ ไกลเวอร์ แต่ไม่เท่าไหร่หรอก เรามีปีก ตอนนี้อยู่ในช่วงอวดปีกมากๆ แต่พูดจริงนะ ใช้ปีกอะมันนับว่าเราวิ่งอะ มันหิวอาหารเปลืองมากใช้ปีกอีก 4,500แป๊บเดียว ไวมากอะอู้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 สักอย่างแปลกๆมากๆ แวะเลย แวะเลย มันจะมีปีกหรืออะไรสักอย่างอีกไหมมันน่าจะไปสร้างเรือที่ตกมาจากข้างบนนะ มันเป็นแค่เรือร้างจริงอะไม่มีของไม่มีกล่องอะไรเลยเหรอ ไม่มีจริงอะแหละ มันเป็นแค่ซากปรักหักพังอะเพิ่งรู้ว่าแบบใช้ปีกผสมกับดาบเราพุ่งมันก็พุ่งได้เหมือนกันนี่ว่า พุ่งกลางอากาศไปเลยไวสุดๆทีเนี้ยพุ่งแบบไวมากๆ เอาอาหารก็ลดพวกมากๆด้วย Neon Oasis ที่เนี่ยนะ เพิ่งเคยมาเทพอะไรเกิดอะ เนคอนมาพวกเดิมตระกูลเดิม ตระกูลเดิมทั้งโลกทำไมบินไม่ได้ <gasps> อู้อ๋อหิวใช่ไหมถึงบินไม่ได้ เออว่าแล้วเชียว จริง ๆ ด้วย อย่างแรกที่มาโลกนี้นี่มันเราคุ้มมากที่เราตัดสินใจเลือกเอาปีกก่อน ถ้าไม่มีปีกแล้วก็ทำงี้ไม่ได้แบบเดินทางช้ามาก คุ้มสุดๆ แวะหน่อยตรงนี้อะไรไม่รู้อะแต่ใกล้ถึงแล้ว มีอะไรดีๆไหมเหมือนเป็นแล้วสักอย่างที่มันดูดี มีบล็อกอะไรพิเศษอีกไหมเอ้า ก็ตรงนี้นี่หว่า ที่มัน mark แล้วอันใต้นี้มี dungeon หรือว่าอะไรอะเป็นถ้ำหรือว่า dungeon พิเศษมีไหมข้างล่างนี้ มันจะมีอะไรพิเศษไหม ที่เนี่ย มันมีที่ไหนที่สำรวจให้อีกไหมอะที่เนี่ย ซึ่งเราเจอแล้วหมดแล้วอะเหลืออันเนี้ยอันท้ายแล้ว มีไหม10,000บล็อก โอ้โห ระยะ10,000บล็อกไม่มีอะถ้างั้นก็ลองบินสักหน่อย เผื่อจะเจอเคล2007ไปทางนั้นสินะ ไอ้ดาบเราวันนี้เหมือนพลุจริงๆนะ ใช้ combo กับปีกได้แบบโหดสุดๆอะ คลิกขวาแล้วมันพุ่งอะแล้วพุ่งลงพุ่งล่างได้แบบ แค่เราหันหน้าได้เลยอะแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้ว ประมาณ600แหละลดไวมากๆ หลอดอาหารเราเนี่ยลดไวมากๆ อันนี้เป็นที่กลับพอดีด้วย แล้วตรงนี้คืออะไร ต้องแวะอีกแล้ว แปลกมากๆอ่ะ ไม่ได้อวยนะ แต่เหมือนประตูมิติอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ On Eternal mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอนาคตอาจจะรู้ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะไปอีก200ท่าไหนเอง นี่ไงถึงแล้ว ฮะ อ้าว มันเป็นที่แค่เล็กๆแค่นี้เหรอ พระเจ้า เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆ แต่มันคงไม่มีหรอก ไม่มีอะไรจริง ข้างล่างนี่โล่งโจง ถ้างั้นก็ หมดหน้าที่กับโลกนี้แล้ว เล่นมาตั้งนาน ประจนภัยแบบรัวๆ ถึงเวลาแล้วจากโปเกมอนนะจบจากการประจนภัย หลังจากนี้ก็คือ ชิวๆแล้วย้ายบ้านดีกว่าของแท้เลยเราสร้างที่เนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านนี้เลยมีวิลเลจเจอร์ด้วยอันนี้แลกอะไรปะเผลอๆเราอาจจะได้ทำธุรกิจด้วยกันในอนาคตเอ้ยเดี๋ยวมันสุ่มได้เหรอมันมี mod สุ่มด้วย อ้าวเพิ่งสังเกตว่ามี mod สุ่มถ้างั้นแสดงว่าอันนี้เป็นตัว enchant ที่มีโอกาส drop mending นี่ไง30 emerald เองเราปั๊มได้โถ ทำไมเราเพิ่งเห็นว่ามันมี mod ช่วยเทตอนเนี้ยไม่งั้นได้ mending ชุดเกราะทางเซตไปนานละชุดเกราะแดงสุดเท่แล้วก็หายไป โอ้ว่ะลืมพูดถึงชุดเกราะแดงมีที่หนึ่งมากสำคัญสุดๆเลยเราพลาดไปได้มากๆเดี๋ยวเราไปเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์เลยมันอยู่ในนรกถ้าจากที่ดูมามันเป็นความจริงนะข้างบนยอดหอคอยอ่ะของปราสาทที่เราเคลียร์ในนรกอ่ะมันจะมีดาบต้องขึ้นไปเอาก่อนบินนี่เนี่ยสบายๆมีปีกก็สบายไปหมดแหละโอ้โหบินไวมากนี่ไงปราสาทนี้แหละที่เราว่าแล้วข้างบนยอดของดาบนั่นไงนั่นไงนั่นไงดาบนี่เนี่ย แปลกๆละ มาสู้เลย ทดสอบดาบใหม่มันเป็นดาบจริงเหรอ แบบว่ามันดาบดีจริงเหรอโอ้โห เจ๋ง ไหนดูดิดาบทำอะไรได้อะจากผลวิจัยนะและคิดวิเคราะห์แยกแยะภายใน5วินาทีดาบมันก็ไม่ดีเลยแต่เท่เอามาก็ไม่เสียหายหรอกที่นี่เคของแท้ละ ปากลับเอาล่ะนะบ้านหลังไหนเป็นกองเก็บของดี บ้านหลังนี้แหละ มันจะเล็กเกินไปไหมกองเก็บของก็ถอดสมองวางไว้ตรงนี้แหละง่ายสุดละเคลียร์ที่ให้หมดมันต้องมีกล่องของพิเศษเนี่ยของพิเศษอยู่นี่เลยเรายังไม่ได้แย่งหมดกล่องของพิเศษเลยนี่หว่ามี2พิเศษอะพิเศษแบบไหนดีอะ <laughs> มันพิเศษเยอะมากเลยอะพิเศษคนละหมวดหมู่อีกมีบล็อกพิเศษไหมมีเนี่ยบล็อกพิเศษอันนี้ก็บล็อกพิเศษเริ่มเซียนเริ่มเซียน enchant อยู่ไหนนี่ตระกูล enchant ไปให้หมดเลยโอ้โหของมอนนี่เยอะจริงๆนะ มีใส่บอลมีใส่ยามีใส่ตัวมี TM มี candy ใกล้แล้วใกล้หมดใกล้หมดของแท้แล้ว ยาวนานมากอีกนิดเดียวเท่านั้นเลย อันนี้ร้านค้าวางไว้ตรงนี้เลยอันนี้ชงชาเตี้ยงตรงไหนดีอะตรงนี้ก็ได้นะโอเคจ่ายของเสร็จสักทีที่เหลือเกียร์นอกบ้านปลูกต้นไม้ปลูกต้นบอนตรงไหนดีนะ ก็มีแต่แถวนี้ป่ะแต่ต้องตัดต้นไม้อะปลูกต้นบอนมีสีอะไรบ้างเอามาให้หมดแล้วน่าจะมีทุกสีแล้วป่ะไม่น่าจะขาดสีแล้วนะต้องเคลียร์ต้นไม้แถวนี้เคลียร์จากด้านบนดีกว่าตัดด้านล่างมันยากอะชแวบโอ้โหการคุมปีกแบบระดับประการไม่เคยคุมปีกได้เท่ขนาดนี้มาก่อนนะอ้ายขึ้นไม่ได้พอตัดข้างบนแล้วมันก็ต้องรีบโดดไปต้นต่อไปไม่งั้นแล้วก็ร่วงใบไม้มันหายไวมากดูดิโอ้ชัวร์ โอเคเคลียร์เอากี่ต้นก็7ต้นนั่นแหละเหมือนเดิมที่เล็งไว้อะเรียบร้อยอุ้ย achievement ขึ้นเลยปลูกครบทุกต้นแน่เลย achievement มีอะไรทำอีกไหมสำหรับการสร้างบ้านเราต้องจับโปเกมอนสิแต่เทพมันไม่เกิดอะจะให้เราจับอะไรอะเทพมันไม่เกิดอะเราแค่ไป AFK ตรงที่เทพเกิดแล้วกันเนาะ ง่ายดีแต่เทพมันไม่เกิดให้อะสถานที่ที่มีโอกาสเทพเกิดเยอะที่สุดก็คือที่นี่ที่เราเคยเจอมาทั้งหมดระหว่างนี้ก็นั่งจับมอนรอดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำโปรเจกต์ใหญ่เลยเมืองโปเกมอนทำได้ Cobblemon นี่คืออุปกรณ์ที่จะทำให้โปเกมอนเราออกมาเดินได้ตลอดเวลาในอาณาเขตที่เราวางไว้เราจะจับโปเกมอนอย่างเดียว อันนี้เวล48เหรอ โยนไปเล่นๆแหละ โดนก็ได้จับได้ก็จับได้ จับไม่ได้ก็จับไม่ได้ อะไร Legendary นี่ไงมาแล้ววะในที่สุด รอตั้งนาน บอกแล้วว่าเทพมีจริงเหรอวะ เราพูดอย่างนี้เหรอตอนแรก เวล55 หน้าตามันแบบ ไม่เหมือนที่เห็นใน map เลยวะเอาล่ะ55 ก็ยังดีอะแต่อย่าตีมันตาย ขอแค่นั้น โอเคเยี่ยม เยี่ยมเท่านี้จับแล้ว จับยาวจับยาว ถึงเวลาแล้ว โยนอย่างเดียว ไม่มีอะไรทั้งนั้น โยนอย่างเดียวเท่านั้นแทงยาวๆนะเพื่อน เดี๋ยวเราขอจับ แต่จะว่าไปมันก็ไม่ติดเลยนะ <laughs> 12 turn แล้วนะ เฮลติดที่ please โปเกมอนเราก็ใกล้จะตายด้วยจากเวล100เนี่ย ดีนะขึ้นเวล100ให้ไม่งั้นคงแทงตัวนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวก็ถ้าจับตัวนี้ได้ก็ขึ้นเวล100ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้มันจะหลุดไหม22 turn แล้วอะแล้วต้องคอยสู้กับซอมบี้ด้วย ตายซะ มา2ตัวเลยว่ะอึช อึชอ้าวเทพหายไปไหนล่ะเอาอยู่นี่โอ้ยมอนเราตายแล้วเวล100ตายแล้ว งานงอกแล้วว่ะ เริ่มระแวงว่าจะจับได้มันจับไม่ได้เนี่ย วาง PC รอเลยไหม <laughs> สัมผัสได้ ติดที่ เด้งทีเดียวเอง เด้งทีเดียวเอง อ้าว ตายรัวๆเลยว่ะ ตัวท้ายแล้วอีติดที ติด ติดโอ้ my god ไม่ติดอ่ะ น่าจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วว่ะ แย่แล้ว ตายแน่ ตายแน่ เอ้ย ตาย เออเลือดเหลือ13ว่ะ มันจะหายไปไหมอ่ะ กลัวหายจังเลย โอกาสอีกลูกหนึ่งลูกท้ายละลูกท้าย ลูกท้ายไม่งั้นโปเกมอนเราซิแงไม่ติดหรอกว่าแล้ว ตายหมดตี้ว่ะฮิว เครื่องฮิวไม่พร้อม มาต้องดวงแล้วว่ะนโมตัสสะเครื่องฮิว เอ้ย 72% ต้องถ่วงเวลาต้องถ่วงเวลาอย่าให้มันหนีไปรัวหมัดรัวหมัดใส่อย่าให้มันเดินไปไหนทั้งนั้นดวงแล้วอยู่ที่ดวงแล้วทีเนี้ย ถ้าดวงไม่มีเราก็จับไม่ได้ขอโอกาสขอโอกาสขออีกราวหนึ่งจะใช้บอลชุดหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยต้องคุมมันไว้ต้องคุมมันไว้อยู่ไว้ตรงนี้แหละอย่าให้มันหายไปอย่าหนีไปไหนอยู่แค่ตรงนี้ไว้โหอักษรแดงขึ้นรัวๆเพราะว่าเราโยนบอลรัวมากอะไม่ให้มันเดินแม้แต่ก้าวเดียวอะติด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 มันจะติดเลยมันจะติดโอ้ยพระเจ้าติดแล้วโอ้โหคือแบบนึกว่าจะไม่ได้แล้ว ได้เทพมาแล้ว ไหนดิสเทปกลับบ้านไปปั๊มเวลให้มันก่อนดีกว่าวะแล้วค่อยมาหาเทพต่อตายยกตีล่าสุดบอลก็หมดด้วยเหมือนกันล่าสุดอะก่อนอื่นเลย candy รับ candy ไปตึ๊บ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 โอเคเทพเวล102ตัวแล้วอย่าได้ตัวเท่ๆมั้งอะตี้เรามันฟุ้งฟิ้งเกินไปอะเออว่ะแต่ว่าไปเทพขังๆเหรอแล้วก็ไปรอที่ The End ก็ได้ป่ะนิคอนมาฮูป้ากิลาติน่าโอเครับได้อยู่รับได้อยู่นั่นรอที่นี่แหละ รอมันเกิดรอมันเกิดจากที่ไปศึกษามาแล้วรู้แหละ ไอประตูนี้มันทำอะไรได้คือมันให้ใช้ของเนี่ยที่เราได้จากหมู่บ้านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดคือหมู่บ้านไม่ก็ End City ที่มันสูงๆอ่ะเราจำไม่ได้แล้วว่าเราได้มาจากไหนแต่ที่รู้คือเอาเนี่ยต้องการ6เม็ดอ่ะเนี่ยคลิกก่อนเลยปุ๊บต้องการอีก5เม็ดไปได้หน้าที่อื่นแล้วแต่ไม่รู้ว่าในประตูนี้มีอะไรดูแค่ว่าวิธีปลดล็อกมันยังไงแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเราไปเดินเลยดีกว่าไปหาพวกคริสตัล Eternal ต่อเดินทางไป speed boost นะไร้การไว้แต่อย่างใดน่าจะ End Village ไป End Village ก่อนดีกว่าอีก5อันเราใส่ไปแล้ว1 End Villager แล้วมันอยู่ในกล่องไหนสักกล่องใช่ไหมเราต้องการอันนี้ไปด้วยเหมือนกันรัวๆ speed boost เล็งกล่องเป็นหลักเรา speedrun สุดๆพุ่งไปเลยหมู่บ้านก็ใหญ่นะนี่เวโตใช่ปะไม่ใช่ไม่สนใจแล้วเวโตอะไรไม่สนใจแล้วไม่เห็นมีเลยคริสตัลตอนนั้นเราได้แค่อันเดียวเองอะไม่มีจริงว่ะแย่แล้วคริสตัลนั้นเราหาจากไหนเราจำไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าอยู่หมู่บ้านหรือว่า End City สองอย่างนี้แหละแน่ๆรู้หมดแล้วอะไม่มีอะนั่นก็ไป End City ต่อสองที่นี้แหละสักที่หนึ่งอะกล่องอะไรก็ได้อะ drop ที่ถ้า drop ที่ End City ได้ก็ง่ายดีเหมือนกันเราแค่บินที่สูงแล้วก็ไปเอากล่องเลยเฮ้ยเฮ้ย ผมตกโลกตายว่ะ เอะเราเล่นมากี่วันแล้วนะอ๋อ97วัน โอ้ my god มันตกตาย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราบอกแล้วแบบ คือหิวแน่เลยใช่ไหมโอ้ my god แล้วก็ไม่ได้ดู stamina เพราะเรา speed boost เกินไป แล้วก็ตกตายชัวร์ป้าบแน่นอนเลย อีก3วันที่เหลือก่อน100วันก็ เดินทางกลับบ้าน หมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย เรากำลังเดินไปไหน เออใช่เรากำลังเดินไปหมู่บ้าน เอาล่ะ ฆ่ามัน เดี๋ยวเทพฉันหน่อยเวล100เวล100เจอเวล25ตายไปสิ เจ๋งแฮะ โอ้โห บอกเลยว่า เทพเรานี่แบบ เทพเราโคตรจะเก่งเลยนะ เอ้ยก็เวโตนหน่อยเราจะว่ากลับบ้านนั่นไง ฮะ เดี๋ยว เวโตนใครขุดไป เราเองนี่หว่า แล้วจะไปหมู่บ้านไหนที่มีเวโตนเนี่ย โอ้โห วิ่งไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เดินทางแบบ ระดับ1,800,000 เมตร เดินไม่มีเวโตน มีอาหารให้ไหมอ่ะขออาหารหน่อยดิเมื่อกี้มีคนถืออาหารน่ะ เราฆ่ามันแล้วเราได้อาหารไหมอ่ะถึงเวลาแล้วส่งอาหารมา ฮ่าฮ่าการตายของคนเรา มาทำให้โลกคนเราเปลี่ยนไป ฆ่ามันซะฮ่าฮ่าฉันได้หมวกมาแล้ว ไอ้เทพฉันไปเอาอาหารมันคืนมา ฆ่ามันเรียบร้อย ดูโทอุปกรณ์เยี่ยม นี่แหละ โล่ก็มีธนูไม่มีแค่ลูกธนูแค่นั้นแหละ อาหารก็มี เหล็กก็มีอันไหนเก่งกว่ากันอันนี้เก่งกว่าวะมาพร้อมลุยฉันจะเดินทางกลับบ้านใน waystone แล้วทำไมเราวิ่งไม่ได้นี่คือไวสุดแล้วเหรอโอ้โห ปกติ Minecraft เรามันวิ่งช้าขนาดนี้เหรอข้ามมาซะอย่าให้เหลือรอดแม้แต่ตัวเดียว creeper ด้วยเอามัน ฆ่าให้หมดอาหารก็จะหมดแล้วเหลือแค่อันเดียวเอาจริงกินนี่ก็หมดแล้วโอเคอาหารเราหมดแล้วนะมันจะไม่มีเมืองหรือว่า villager สักหลังเลยเหรอแถวเนี้ยแค่ waystone อันเดียวอะไม่ต้องเป็น villager ก็ได้อะขอแค่ waystone อันเดียวอะข้างหน้านี้เรายังไม่เคยเดินไปเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะ มี waystone ให้เราข้างบนนี้มันน่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าความหวังอยู่ waystone อะหมู่บ้าน ในที่สุดหมู่บ้านนะเหมือนจะไม่มี waystone นะถ้าจะไม่ผิดอะโอ้ villager วันดีไม่ได้เห็นหน้าตั้งนานนะโหแลกแผนที่ด้วยเหรอ แต่มันไม่มี waystone นะหมู่บ้านเนี้ยถ้างั้นก็เดินทางต่อไปเราแค่จะกลับบ้านอะแล้ว waystone มันคือหนทางที่ warp กลับบ้านได้ไวที่สุดอะ คิดว่าจะเจอ waystone หรือเจอหมู่บ้านก่อนฮะยังไงนะคิดว่าจะเจอ waystone หรือว่าเจอบ้านเราก่อนใช่โอ้โหแล้วทางนี้เป็นทะเลหมดแล้วเรื่องจริงปะเนี่ยทรมานเหลือเกินแถวนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านเอาจริงไม่เจอหมู่บ้านเลยนะมันแปลกแบบแปลกเกินไปละนี่มันมหาการเดินทางของแท้เลยและเป็นการเดินทางตั้งแต่ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ไม่เจอหมู่บ้านเลยเดินทางมานานมากไม่เคยเจอเดินทางนานแล้วแบบไม่เจอหมู่บ้านอย่างนี้มาก่อนเจอพื้นดินแถวหิมะไม่ขึ้นไม่ขึ้นหลอกลวงหลอกลวงหิมะไม่มีหมู่บ้านคีโมคีโมทั้งหมดมันเริ่มมาจากอะไรเนี่ยตั้งแต่เรามาหาคริสตัลใช่ไหมแล้วมันก็ไปเรื่อยเลยแล้วก็มาจบที่ตรงที่เราตายทั้งหิมะทั้ง biome เนี่ย combo มหาศึกไม่มีทางให้เจอแบบ villager ใน biome นี้แน่ๆอาถรรพ์ดินแดนหิมะมันจบลงแล้วอะหลังจากนี้แหละความสงบสุขแปลกๆแล้วรู้สึกเหมือนมันจะลงทะเลอีกแล้วน่ะหิมะเหมือนเดิมกลับมาหิมะเหมือนเดิมพอแล้ว มา ฆ่าฉันเลยฉันกลับไปเดินใหม่ก็ได้แถบนู้นยังมีความหวังกว่าเยอะเลยแถบนี้ไม่มีภาพ ไปเดินใหม่อย่าว่าแต่ villager เลยปกติมันจะมีคำใบ้ทางให้เราอะแต่มันไม่มี สีแสงสว่างเสานำทางเลยแบบว่าปกติมันจะมีแบบเอ้ยเนี่ยอีกประมาณ300เมตรนะเจอหมู่บ้านไม่มีเลยมันแปลกจริง อันนี้300ใช่ไหม300นี่เจอแล้ว นั่นก็ไปแถบนู้น700 700นู้นไม่เคยเจอเอาโปเกมอนออกมาคุ้มกันเลยเสี่ยวตายยังไงไม่รู้อะไม่รอดแน่ๆวิ่งไม่ได้แล้วด้วยอาหารไม่มี <gasps> โดนอะไรโดนอะไร โอ้ my god จะเดินตายแล้วสัมผัสได้ว่าอีกครึ่งหัวใจนี้ อีกนิดเดียวข้างหน้าน่าจะไม่รอดแล้วใช่ไหม700เท่านั้นโดยอีกคิดหนึ่งคือ ลงไปนอนกองอยู่กับพื้น แค่จะกลับบ้านเท่านั้นแหละใช่ป่ะใช่ป่ะแสงสว่างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้ามืดตาลายอยากกลับบ้านโอ้เจอแล้วเจอจริงโอ้โห พระเจ้า ขอละอยากได้อย่างเดียว waystone ทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆไงไม่รู้อะ ทุกกล่องก็จะมีของซึ่งของดีนะข้างบนนี้คือบอสเหรอ ไม่ใช่อ่ะมันแค่เกิดมันอย่างกับบอสเลยนะของดีไหมดี ยอมรับให้เลยว่าดี สัมผัสได้แปลกๆว่ะเหมือนจะได้เดินทางต่อไงไม่รู้อะหา waystone สำรวจ waystone ทุกซอกทุกมุมในหมู่บ้านเอ๊ะทำไมเราถึงเก็บอาหารมานะอยู่ดีมันก็เก็บอาหารมาใส่ตัวเฉยเลยอะเหมือนจะพร้อมเดินทางต่อไงก็ไม่รู้อะโอ้โห อาหารให้เยอะจริงๆเลยนะไม่ต้องสืบแล้ว ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะ มองดูจากดาวอังคารก็รู้ไม่มี waystone ที่นี่เดินทางต่อช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเดินทางหาบ้านน่ะ แล้วมันสนใจแล้ว biome ไหนจะมีหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านอ่ะเราวิ่งใน jungle มาแล้วด้วยแบบว่าเข้าสู่แบบฤดูหิมะแล้วมันก็จัดให้เลยแบบทุกที่จะเป็นหิมะแล้วก็ไม่มี stone อยู่บนโลกใบนี้แล้วมันไม่เหลือแรงที่จะเดินต่อไปแล้วอะรอบๆมีแต่หิมะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ดูดิคนที่เล่น Minecraft ก็รู้ว่าแถวเนี้ยมันไม่มีหมู่บ้านแน่นอนอะโอ้โห มหาสมุทรชัดๆว่ายออกไปนี่มหาสมุทรชัดๆตัดเลยนี่คือ100วันแล้วพอ99พอดีวันถัดมาก็จะเป็นวันที่101ซึ่งครบ100วันพอดี ยอมแพ้ตัดบ้านหรือเปล่าเนี่ยไม่เจอหมู่บ้านเลยตั้งแต่ตายเดินทางมาโอ้โหชั่วโมงกว่าไม่เจอหมู่บ้านที่มี waystone เลยชั่วโมงกว่านี่คือเดินแบบกี่พันบล็อกอะถ้าเราตัดสินใจเดินตั้งแต่แรกที่แบบที่นู่นอะตั้งแต่แรกไปถึงแบบจุดบ้านเราป่านนี้ถึงไปแล้วโอเค หลังจากนี้จบหลังจากนี้ครบ100วันแล้วจบก็คือเราไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ตายหลังจากนี้คือความฝันต่อแล้วเอา waystone มาก่อนเลยคืออยากรู้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ยไอ้คริสตัลอะ warp ไปได้มันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือของแถมอีกแบบพิเศษแล้วนะมันให้ใส่ทั้งหมด6อันใช่ปะล่ะเนี่ยโอเคโอ้เป็นอย่างนี้แล้วไงต่อรอใช่ปะไม่สวยแฮะ โอเครอดู เอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหไล่อย่างนาน Eternal Light ขอเข้าไปดูหน่อยมันจะมีอะไรนี่คือจบแล้วอันนี้แถมแบบ EP พิเศษ อันนี้เราว้ามาจากไหนอะเพื่ออะไรอะของที่ดูแบบอลังการนาซาแบบแค่นี้เลยเหรอ <laughs> เอาว่าเราไม่รู้ค่ะถ้าเป็นวัดอื่นมันอาจจะเป็นพื้นที่แบบพิเศษอีกว่าแต่แค่นี้โอเคถือว่ายังไม่ spoil ถ้าเล่นซีรีส์ไหนสักซีรีส์แล้วยังไม่เจอเจอแบบนี้แล้วเราค่อยไปใหม่แต่เอาเป็นว่า Cobblemon มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าอย่างอื่นจะเป็นยังไงแต่ Cobblemon คือเป็นอย่างเงี้ยกลับมาโลกปกตินี่เราหาคริสตัลเพียงเพื่อ warp กลับโลกเก่าอะนะพระเจ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงไหนที่เราตายของเราดิ่งไปแล้วป่ะมันเป็นกล่องหรือว่าอะไรลอยฟ้าป่ะถ้าที่คิดคือใช่นั่นไงก็คือมันไม่ตกโลกหรอกก็แค่มันเป็นกล่องเงี้ยให้เราคลิกขวามาโอเคเข้าใจรับทราบโอ้โห นี่เราพยายามตั้งนานเพียงแค่กลับเป็นโลกปกติเนี่ยนะนึกว่าจะเป็นโลกอะไรพิเศษ